ท่าน11 พรรษาพอดีท่านผ่านมาท่านก็เลยแวะเยี่ยม
11 พรรษา มีผ้าไตรมาถวายไหมเอาลูกมา
ครับพี่ย่า ไปห้องหรือเปล่า ไอ้ตรงแมปให้ในครับเพราะว่าผมเช็คไว้
มาจากภาคอื่น มาจากลำพูน ท่านมาจากลำพูน ท่านมา
ติดเชื้อในกระแสเลือด
ติดเชื้อในกระแสเลือด
ออกจากป่ามาแล้ว
ออกจากป่าติดเชื้อในกระแสเลือด ไปโรงพยาบาลมาแล้ว
รักษาไม่ได้ไม่หาย
กลับบอกท่านจบกลับรักษา
ใช้กรรม
อันนี้หลวงตาจะถวายท่านนะ
โอ้
แรงอยู่ เท่าที่อยู่ได้
ท่านอายุสักปี
ครับสาธุนะครับนะติดเชื้อในกระแสเลือดนะครับแต่ว่ารักษาไม่หายไม่เข้าใจเหมือนกันเนาะ ท่านก็เลยกลับ อยู่ลำพูนนะครับ ลำพูนก็ ทางนี้นะครับ
จอดนี้ ใกล้
เพราะบางทีเราก็ต้องให้ยืนในข้างเนี่ยเพราะอะไรขึ้นเส้นขาวเลยนะจ้ายกขึ้นอย่างนั้นนะครับนั่งตรงๆแบบนั้นนะครับสาธุยาเนาะ จ้าสาธุ จ้าสาธุเด้อ ดอกไม้ไปบูชาก็ได้นะเป็นสิริมงคลนะครับ มองยืนข้างๆเลยเดี๋ยวกลัวขยับไปนิดหนึ่งก็ได้กลัวรถมันแวบเข้ามาเห็นช่องว่างไม่ได้นะรถ <laughs> รถจะแวบเข้ามากราบหลวงตา โอ้แต่ระวังรถด้วยนะดูข้างหลังด้วยเด้อ เนี่ย
เดินไปรถก็เนี่ย
ครับ หลวงตาเป็นยังหลายแล้วหมุนไปหอด9 กิโล 10 กิโล
9.8
ฮะ
9
แล้วก็ตีไป10หมดแล้ว แบบ10
ถ้าออกเส้นนี้ได้
เจ้าเลย เออ
ถ้าไปเส้นนี้แห้งไกล10 กว่ากิโล ถ้าไปก่อนถ้าออกมาแยกนี่9.8
โอ้ เออ เดินแล้วครับรถติดนะครับ ขึ้นมาเลยครับไม่รับปัจจัยนะครับอย่าถือเงินไว้ในมือนะ ใส่กระเป๋าเลยมาขึ้นมาครับมือเปล่าๆเลยมาขึ้นมาขยับวางโทรศัพท์ลงนะครับอย่าถือโทรศัพท์ไว้ในมือนะครับเอาโทรศัพท์ออกก่อนนะครับ จับน้ำมาเคนถวายนะครับถ้าถือโทรศัพท์ไว้ในมือหลวงตาไม่เคาะให้นะครับ ต้องไปข้างหน้านะครับ <laughs> ครับ ยกน้ำขึ้นไปเคนถวายเลยครับโทรศัพท์เอาออกจากมือนะครับวางโทรศัพท์ลงนะครับไม่ต้องก้มไม่ต้องหมอบนะครับโทรศัพท์เอาออกจากมือ จ้านั่นไม่ทันนะ ยกประเคนถวายนะครับโทรศัพท์เอาออกจากมือเลยครับ หลบเลย ยกน้ำขึ้นประเคนถวายเลยครับ นั่งตรงๆนะครับไม่ต้องก้มนะครับไม่ต้องก้มไม่ต้องหมอบนะครับถ้าก้มหลวงตาท่านก้มตามเนาะ ยกน้ำขึ้นประเคนถวายเลยน้ำครับ น้ำแพ็คข้างล่างเนี่ยคุณแม่โทรศัพท์วางเลยเจาะออกจากมือเลยโทรศัพท์มา ครับ หนูถ่ายรูปนั่งลงครับข้างหน้าครับผมข้างหน้า ครับผม พอครับหลบเลยครับหลบเลยนะครับหลบเลยครับ นั่งลงเลยนะครับ จ้า ยกขึ้นไปเคนถวายเลยครับสาธุครับผม ขอนะครับอย่าออกมานะครับอย่าออกมานะครับถ่ายรูปนั่งลงนะครับต่อหน้านั่งลงเด้อนั่งลงถ่ายนะครับ น้ำนี่ของใครครับน้ำนี่ จับประเคนถวายพร้อมกันเลยจับเลยจับไว้เลยครับสองมือเลยจ้าไม่ต้องยกก็ได้ <laughs> มันไม่ไหวเนาะคุณพ่อถอดหมวกด้วยครับหมวกครับ จ้าเตรียมให้พร้อมนะครับ ถอดหมวกเลยยกประเคนถวายครับสาธุครับผม ของที่ถวายยกขึ้นประเคนถวายนะครับนั่งตรงๆนะครับ สาธุนะครับนะ คุณน้าขึ้นมาเส้นขาวเลยครับ ขึ้นมารอตอนเส้นขาวเลยนะใจเย็นนะครับ มาคุณน้าขึ้นมาเส้นขาวนี่เลยใกล้เส้นขาวนี่จ้านั่งลงเลยประเคนถวายนะครับ จ้าจับประเคนถวายนะครับ สาธุครับ ครับ ครับ หลวงตาให้พรนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ โอ้
หลวงตาคือบ่ให้พรว่าโทรศัพท์ผมให้มันทน
<laughs> ทนแดดได้ปะ
เออทนแดดเลยนะ
<laughs> บอกเอาไปขอพ่อเลยเอาไปขอพ่อ
ใช่ เดี๋ยวหลวงตาโยนถิ่ม
<laughs> ว่าละ
ได้เลย
ฮะผู้ใดสิบริจาคเสียต่ำจาก 3-4 เครื่องก็ได้เด้อแม่ต้องโทรหาคุณปัญญานะเนี่ย คุณปัญญาลูกเมียกับบ่มี ปล่อยสมเด็จองค์นึงก็หลายล้านแล้ว <laughs> เดี๋ยวต้องให้พี่ป๋องโทรคุยกันแล้วโทรคุยกัน นั่งตรงๆครับแม่ไม่ต้องหมอบครับแม่ลุกขึ้นลุกขึ้นนะ ครับผม ยาวเลยครับ เครื่องมันร้อนนะครับตั้มก็ลงนะครับ นะ หายกน้ำขึ้นไปเคนถวายแล้วครับขยับขึ้นมาโทรศัพท์วางลงนะครับโทรศัพท์วางจากมือ ครับผ้าไม่ปูนะครับผ้าไม่ปูเอาออกนะครับผ้าเข้าหัวออกด้วยนะครับ คุณแม่ยกน้ำขึ้นเลยยกน้ำประเคนนะครับของที่จะถวายยกขึ้นด้วยอันนั้นกล่องอะไรแม่ ของข้าวถวายเลย ถวายไหมถวายก็จับขึ้นเลย สาธุครับนั่งตรงๆนะครับไม่ต้องก้มไม่ต้องหมอบนะครับ ขึ้นมาตรงเส้นขาวเลยครับขึ้นมาเส้นขาวเลยครับ ถ่ายรูปรีบถ่ายนะครับถ่ายเสร็จแล้ววางโทรศัพท์ออกจากมือนะครับวางลงพื้นเลยนะครับถ้าถือโทรศัพท์ไว้ในมือหลวงตาท่านไม่เคาะให้นะครับ ถอดหมวกด้วยลูกหมวกถอดด้วยจ้า ยกน้ำขึ้นไปเคนถวายลูกจ้าน้ำด้วย
ปังนี้ถวายได้ไหมคะ
ได้ครับถวาย ขนมปังก็ถวายได้ลูกจ้าสาธุครับผม ครับ 9.8 กตีไป ครับ ครับเดี๋ยวโทษตอนอยู่ปัตตานีครับครับผม ครับผม
หลายโลได้
หลายหลวงตา
อันนี้ท่านจะทำอะไร
ถวายหมดเลยค่ะ
ทั้งชุดเลย
ครับหลวงปู่เพิ่นถวายหมดชุดเลยครับปู่
ท่านถวายตั้งชุดเลย
ค่ะถวายหมดเลยค่ะ
ประเคนนี้ก่อนครับยกประเคนก่อนครับผม
ยกประเคนก่อนครับ
ไอ้ขนมกับข้าวหลามปู่
ต้องนั่งครับ
ขยับออกมาเด้อ
ถ่ายรูปได้
มา
นั่ง
คุณน้าขยับออกมาเลย
เดี๋ยว
แม่เลื่อนออกมาก่อนเด้อ
จ้า
อันนี้ถวายหมดเลยค่ะเนี่ย
จ้าเดี๋ยวหลวงตาท่านจะกราบเนาะขยับออกมาก่อนครับ เดี๋ยวขยับออกมาก่อนขยับออกมานี่ก่อนมาคุณแม่เดี๋ยวให้หลวงตาท่านกราบก่อนแล้วค่อย เดี๋ยวค่อยประเคนถวาย คุณน้าขยับออกมาก่อนนะ ขยับออกมาจากเสือก่อนมา
แล้วท่านจะให้เขาไปรับคุณแม่ออกมา
มาขยับออกมาจากเสือเลยเอามานี่มา คุณแม่ขยับออกมาจากเสือมา
แค่นมัสการพระพุทธรูป นมัสการพระพุทธรูปแล้วก็เดินต่อละ
ถวายมาเลยปู่
ถวายโต๊ะหมู่ด้วยจ้ะ
โต๊ะหมู่ก็ถวายมาเลยถวายทั้งโต๊ะหมู่ทั้งพระธาตุ
เป็นองค์หลวงพ่อปาน
คุณน้าออกมาตรงนี้คุณน้า เขาขยับมาตรงนี้ว่าหลวงตาท่านจะกราบเนาะนะออกมา
ทางหลัง
ออกมาข้างหลังครับผมมาทางนี้มาทางนี้
ข้าวหลามดีกว่า
ข้างหลัง
หลังก็ติดนะครับ
หลบกันเนาะ ประเคนถวายแล้วจับประเคนแล้วพ่อจับประเคนถวายแล้วนะ จับเลยจับประเคนถวายเลย สาธุ เอามือออกกันนี้เอามือออกป้าขยับออกกัน สาธุครับผม
อันนี้มนต์ครับ
เก็บขึ้นรถหมดเลยนะครับ
โต๊ะเดินครับ
ขึ้นรถหมดเลยทั้งโต๊ะ
เดี๋ยวเอาให้กู้ภัยมาเก็บก็ได้ใครมีกระบะ
เอาผ้าขึ้นรถก่อน
ขึ้นรถ อันนั้นก็ได้
โอ้
สูงครับ
หลวงพ่อปานวัดท่า
โต๊ะให้กู้ภัยเก็บขึ้นรถนะครับ
หมดนี้แหละค่ะ
อันนี้แหละครับเนี่ย
หมดเลยค่ะ
พระธาตุครับ
พระเจ้าไปยังไงได้ใส่อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
สาธุสาธุ
สอง ฮะ อันนี้โยมถิ่นคอเด้อนี่เด้อ จักอะไร
รถกระบะ
ว้าว หมดโต๊ะ เสียดายแต่รถผมอยู่ไกล
โทรกลับมาเอา
ฮะ
โทรกลับมา รถไม่มีรถว่างดิเดี๋ยวหารถว่างเถอะ
ฮะ เดี๋ยว
โอโมทนาในบุญนะจ๊ะ
เอาขึ้นรถเลยก็ได้รถไอ้กู้ภัยเลย บ่แม่นหยังเนาะถวายเพิ่นถวายอยู่ยากให้เพิ่นตา
อันนี้เนี่ยมันนี่
จ้าไปละ ไปหาข้างหน้า
บอกว่าเป็นอย่างดอกคือกระสอบเข้าเมื่อวานนี้มันถามหา
เออเข้าใจอยู่ เอามันยาก
บอกพวกหนูเนี่ยเราจะโดน พวกหนูเนี่ยเราจะพากันโดน
ฮะ
พวกหนูเนี่ยเราจะพากันโดน
เออ
หัวหน้าคุณ
ถ้าหาของไปเห็นกระโดดแล้วมัน
แม่
ว่าไปไสนะนั่นแหละ ถ้าหูจักที่ไปก็โอเคอยู่บ่เป็นหยังว่าถ้าว่าผู้นั้นขอผู้นี้ขอแบบนี้เอาไปเพิ่นบ่ขอเพิ่นนั่นนะ เออบ่บอกหลวงตาท่านนะ ว่าไปเมื่อนั้นเมื่อนี้ผู้ใดขอก็โอเคไปขอเพิ่นโดยตรงอ่ะให้เพิ่นอนุญาตให้แล้วยังเอาไปก็โอเคบ่เป็นหยังเนาะ โอ้โหอย่างนี้ทั้งพวก
ดังวีดีแล้วนะเลยป่าตะผ่านลุงตานี่มือหักนะ
ฮะ
มันยังมือนะ
เออ